เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
8:11 น.ป่วยโควิดใหม่ 20,920 รายยังพุ่งสูงเกิน 20,000 2 วันติดต่อกันสะสม 693,305 รายเสียชีวิตอีก 160 รักษาหาย 17,926 รายเหลือรักษาตัวในโรงพยาบาล 213,910 ราย 8:25 น.ไพบูลย์มั่นใจแก้รัฐธรรมนูญเป็นไปตามข้อบังคับ 124 เพิ่มมาตราได้ไม่ขัดหลักการรอดูคำแปรยติของเพื่อนสมาชิก 10 สิงหาคมนี้ 8:40 น.ธีระชัยอดีตรัฐมนตรีคลังห่วงนโยบายการคลังของรัฐบาลสะดุดแก้ปัญหาไม่ตรงจุดดันหนี้สาธารณะพุ่งฉุด GDP ล่าสุด 8:56 น.ระยองคุมเข้มล็อกดาวน์ตั้งด่านคัดกรองทั้งถนนสายหลักสายรองเชื่อยอดโควิดทยอยลดลงขณะฉีดวัคซีนแล้วกว่า 20%
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup